สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวัสดีพี่น้องชาวราศีกุมทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะดิฉันอยากให้คุณใช่ค่ะคุณนั่นแหละค่ะที่กำลังฟังอยู่หายใจเข้าลึกๆตั้งสมาธิให้ดีแล้วเตรียมตัวเตรียมใจของคุณให้พร้อมนะคะเพราะนี่ไม่ใช่คำทำนายธรรมดาแต่มันคือการประกาศข่าวดีครั้งสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของชาวราศีกุมไปตลอดกาล สุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ราศีกุม ดิฉันขอใช้คำนี้เลยนะคะเพราะจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิกผันแบบที่คุณเองก็แทบไม่เชื่อสายตาช่วงเวลาที่ผ่านมาดิฉันเข้าใจดีค่ะว่าชาวราศีกุมหลายท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้ต่อสู้กับปัญหาต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องการเงินที่ติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังมาตลอดแต่คุณเชื่อไหมคะว่าความอดทนทั้งหมดของคุณกำลังจะได้รับการตอบแทนแล้วค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาเทพเทวดาที่คอยปกปักรักษาหรือบุญกุศลที่คุณได้สร้างสมมาบัดนี้ท่านได้รับรู้และกำลังจะประทานพรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีให้กับคุณประตูแห่งโชคลาภกำลังจะเปิดออกกว้าง การเงินที่เคยฝืดเคืองจะกลับมาคล่องตัวอย่างน่าอัศจรรย์ และไฮไลท์สำคัญที่สุดที่ดิฉันอยากจะตะโกนบอกดังๆในวันนี้ก็คือ โชคลาภก้อนใหญ่ที่กำลังลอยมาหาคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ฟังให้ดีๆนะคะชาวราศีกุมสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไม้ติดมือไว้งวดที่จะถึงนี้หรือในเร็ววันนี้มีเกณฑ์สูงมากกกๆที่จะได้เฮลั่นบ้านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินแสนมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีใหม่จับเงินหนึ่งแสนบาทหรือทะยานไปถึงหนึ่งล้านบาทแบบที่คุณเองก็ยังงงๆมันคือโชคที่มาแบบปาฏิหาริย์จริงๆค่ะเป็นเงินเทวดาประทานมาให้เพื่อปลดหนี้เพื่อตั้งตัวเพื่อให้คุณได้ลืมตาอ้าปากอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรี ดังนั้นก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงรายละเอียดเคล็ดลับเสริมดวงและตัวเลขนำโชคกันมากกว่านี้เพื่อเป็นการเปิดดวงรับโชคครั้งใหญ่นี้ไปพร้อมๆกันและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันและทีมงานที่ตั้งใจทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้คุณ ดิฉันขอเวลาสักครู่นะคะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นสิริมงคล กดแชร์ออกไปเพื่อส่งต่อข่าวดีนี้ให้เพื่อนๆพี่น้องชาวราศีกุมท่านอื่นได้ทราบโดยทั่วกันกดติดตามช่องของเราไว้และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะท่านจะได้ไม่พลาดคำทำนายสุดปังและเคล็ดลับเสริมความเฮงในคลิปต่อต่อ ไป และสำหรับท่านใดที่ใจดีเมตตาอยากจะสนับสนุนค่ากาแฟค่าขนมให้ทีมงานเป็นพิเศษสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือขอบคุณสุดๆที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกการสนับสนุนคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราจริงๆค่ะ เอาล่ะค่ะเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นฟังคำทำนายฉบับเต็มที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีกุมพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยดีกว่าค่ะไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีกุมนั้นดิฉันต้องขอบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการปลดแอกอย่างแท้จริงแค่ที่ผ่านมาท่านอาจจะรู้สึกเหมือนมีภาระหนักอึ้งมีรายจ่ายจุกจิกไม่คาดฝันเข้ามาตลอดเวลาเงินหมุนแทบไม่ทันแต่บัดนี้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลได้โคจรเข้ามาส่องสว่างในเรือนการเงินของคุณอย่างเต็มกำลังแล้วนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนการได้รับพรจากผู้ใหญ่หรือมีเทพเทวดามาประทานทรัพย์ให้โดยตรงสภาพคล่องทางการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากที่เคยติดลบจะกลับมาเป็นบวกจากที่เคยมีหนี้สินก็จะมองเห็นหนทางในการปลดหนี้ได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วกว่าที่เคยคาดคิดไว้ ในมุมของท่านอาจารย์ลักษณ์ท่านมักจะฟันธงในจังหวะดาวแบบนี้ว่าราหูค้นทรัพย์จะหมดไปเทพแห่งโชคลาภจะเข้ามาแทนที่หมายความว่ารายจ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการถูกโกงจะหายไปและจะถูกแทนที่ด้วยรายรับจากหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นรายได้จากงานประจำงานเสริมหรือแม้กระทั่งเงินที่เคยคิดว่าสูญไปแล้วก็มีเกณฑ์จะได้กลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ เคล็ดลับเสริมดวงการเงินตามสไตล์ของท่านอาจารย์ช้างก็คือให้คุณหมั่นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นการเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟหรือบริจาคปัจจัยให้กับโรงพยาบาลเพื่อเป็นการเปิดทางให้การเงินสว่างไสวและควรหาโอกาสไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรด้านการป้องกันทรัพย์สินและเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าค่ะดิฉันขอฟันธงเลยนะคะว่าหลังจากนี้ชาวราศีกุมจะได้จับเงินก้อนใหญ่และมีสถานะทางการเงินที่มั่นคงขึ้นอย่างแน่นอนเตรียมเปิดบัญชีใหม่รอได้เลยค่ะ สอง ด้านการงาน ในส่วนของเรื่องการงานดิฉันขอยืนยันว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการทะยานขึ้นฟ้าของชาวราศีกุมค่ะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณได้โคจรอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงประกอบกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความขยันขันแข็งได้ส่งพลังมาเกื้อหนุนทำให้ช่วงเวลานี้คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปัญหาอุปสรรคที่เคยทำให้คุณท้อแท้ใจเพื่อนร่วมงานที่เคยเป็นศัตรูหรือเจ้านายที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณสถานการณ์เหล่านั้นกำลังจะคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างสิ้นเชิงค่ะ ผลงานที่คุณได้ทุ่มเททำมาตลอดจะปรากฏสู่สายตาผู้ใหญ่พวกเขาจะมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงในตัวคุณและมอบหมายโอกาสสำคัญที่เปรียบเสมือนบันไดให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ ดิฉันขอฟันธงเลยว่าชาวราศีกุมที่ทำงานประจำมีเกณฑ์จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ที่จะสร้างชื่อเสียงและผลตอบแทนให้คุณอย่างมหาศาลใครที่กำลังคิดจะย้ายงานนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดคุณจะได้รับข้อเสนอจากองค์กรที่ใหญ่กว่ามั่นคงกว่าและให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าที่เดิมอย่างน่าพึงพอใจ ตามแนวทางของท่านอาจารย์ช้างท่านแนะนำว่าให้ชาวราศีกุมหาโอกาสไปกราบไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศเพื่อขอพรด้านความสำเร็จในการทำงานขจัดอุปสรรคทั้งปวงและเสริมพลังความคิดสร้างสรรค์สีมงคลที่จะช่วยส่งเสริมดวงการงานของคุณในช่วงนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินและสีม่วงหากต้องไปเสนองานหรือเข้าประชุมสำคัญลองหาเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีเหล่านี้มาสวมใส่ จะช่วยเสริมบารมีและสร้างความน่าเชื่อถือได้เป็นอย่างดีค่ะเตรียมรับตำแหน่งใหม่และคำชื่นชมได้เลยค่ะชาวราศีกุม สาม ด้านโชคลาภ มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนะคะนั่นก็คือเรื่องของโชคลาภค่ะสำหรับชาวราศีกุมนั้นดิฉันต้องบอกว่าประตูแห่งโชคลาภของคุณกำลังเปิดกว้างแบบสุดๆดาวราหูซึ่งในทางโหราศาสตร์ถือเป็นเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงโชคและโชคลาภที่ไม่คาดฝันกำลังทำมุมที่ส่งผลดีอย่างยิ่งยวดต่อดวงชะตาของคุณค่ะ นี่ไม่ใช่โชคลาภที่มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียวแต่มันคือโชคที่มาแบบฟลุกๆมาแบบปาฏิหาริย์เป็นสิ่งที่หลายคนเรียกว่าบุญหล่นทับค่ะท่านอาจารย์ลักษณ์มักจะกล่าวในจังหวะดาวแบบนี้ว่าราหูย้ายให้คุณเมื่อบุญเก่าส่งผลเทพเทวดาจะดลบันดาลโชคให้หมายความว่าบุญกุศลที่คุณเคยสร้างสมมาในอดีตชาติหรือในชาติปัจจุบันกำลังจะส่งผลกลับมาในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทองอย่างฉับพลัน โชคลาภในที่นี้มีความหมายกว้างมากนะคะอาจจะมาในรูปแบบของการได้รับมรดกตกทอดการได้รับของขวัญล้ำค่าจากผู้ใหญ่การเจรจาธุรกิจที่เหมือนจะไม่ได้แล้วแต่กลับสำเร็จได้เงินก้อนโตหรือแม้กระทั่งการลงทุนเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรแต่กลับสร้างผลกำไรให้คุณอย่างงดงาม ในแนวทางของท่านอาจารย์ช้างท่านแนะนำให้ชาวราศีกุมสังเกตลางบอกเหตุหรือตัวเลขที่เข้ามาในชีวิตช่วงนี้ให้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถคันที่ขับผ่านหน้าบ่อยๆเลขที่บ้านเก่าเลขอายุของบุพการีหรือตัวเลขที่ฝันเห็นสิ่งเหล่านี้อาจเป็นกุญแจนำทางไปสู่โชคก้อนใหญ่ได้และเคล็ดลับสำคัญในการเปิดรับโชคจากดาวราหูก็คือการไปไหว้ขอพรพญาครุฑซึ่งเป็นเทพผู้มีอำนาจและบารมีสูงส่งจะช่วยเสริมดวงให้มีโชคลาภและอำนาจวาสนาได้เป็นอย่างดีค่ะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะโชคใหญ่กำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ สี่ ด้านความรัก สำหรับเรื่องราวของหัวใจหรือด้านความรักของชาวราศีกุมนั้นเรียกได้ว่ากำลังจะกลับมาสดใสซาบซ่าอีกครั้งหนึ่งค่ะอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความสุขกำลังจะโคจรเข้ามาทำมุมที่สวยงามกับดาวประจำตัวของคุณส่งผลให้เสน่ห์ในตัวคุณเปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ สำหรับคนโสดดิฉันขอฟันธงเลยค่ะว่าคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษจะมีคนเข้ามาสนใจอยากทำความรู้จักมากมายและไม่ใช่แค่คนธรรมดานะคะแต่มีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนที่มีโปรไฟล์ดีมีความมั่นคงทั้งในด้านหน้าที่การงานและการเงินอาจเป็นคนในเครื่องแบบคนต่างชาติหรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จความรักครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นการพบเจอแบบไม่คาดฝันอาจจะเจอกันผ่านการทำงานการเดินทางหรือเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักและมีโอกาสสูงที่จะพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคงในระยะยาวได้ ฮะ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้วนั้นช่วงเวลาที่เคยหมางเมินหรือมีปากเสียงกันจะหมดไปบรรยากาศภายในบ้านจะกลับมาอบอุ่นและหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งคุณและคนรักจะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันเพื่อเติมความหวานหรืออาจมีข่าวดีเรื่องการมีบุตรหลานสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัวเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาความสัมพันธ์และสร้างความสุขร่วมกันอย่างแท้จริง ตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ช้างเพื่อเป็นการเสริมดวงความรักให้ปังยิ่งขึ้นไปอีกท่านแนะนำให้หาโอกาสไปไหว้ขอพรพระแม่อุมาเทวีหรือพระตรีมูรติเพื่อขอพรให้ความรักสมหวังและราบรื่นการสวมใส่เครื่องประดับที่มีสีชมพูหรือสีขาวจะช่วยเสริมเสน่ห์และดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะเตรียมหัวใจของคุณให้พร้อมรับความสุขได้เลยค่ะ ห้า ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีกุมท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นนักลงทุนดิฉันขอบอกข่าวดีว่านี่คือช่วงเวลาทองของคุณอย่างแท้จริงค่ะดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการเจรจาค้าขายและการสื่อสารกำลังโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่จะส่งเสริมธุรกิจของคุณอย่างเต็มกำลังประกอบกับการที่ดาวพฤหัสบดีให้คุณในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทำให้ทุกย่างก้าวในโลกธุรกิจของคุณจะราบรื่นเป็นพิเศษ ท่านอาจารย์ลักษณ์มักจะฟันธงในจังหวะดาวเช่นนี้ว่าฟ้าเปิดทางให้เป็นเศรษฐีการเจรจาต่อรองทางธุรกิจจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายคุณจะสามารถปิดดีลใหญ่ๆที่เคยติดขัดมานานได้สำเร็จลูกค้าเก่าจะกลับมาอุดหนุนและจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนคุณแทบรับมือไม่ทันปัญหาเรื่องคู่แข่งทางการค้าจะลดน้อยลงหรือพวกเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด สำหรับใครที่กำลังมีความคิดอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองหรืออยากจะขยับขยายกิจการเดิมดิฉันขอสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะนี่คือจังหวะที่เหมาะสมที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามมีเกณฑ์ที่จะเติบโตและงอกเงยออกดอกออกผลอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเทคโนโลยีการค้าขายออนไลน์การนำเข้าส่งออกหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความงามจะโดดเด่นและประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ เคล็ดลับเสริมดวงตามแบบฉบับของท่านอาจารย์ช้างคือให้คุณจัดโต๊ะทำงานหรือร้านค้าของคุณให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอโดยเฉพาะทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศแห่งความมั่งคั่งควรหาวัตถุมงคลอย่างเรือสำเภาจำลองหรือรูปปั้นม้ามาวางไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการค้าที่ราบรื่นและมีชัยชนะและควรหาโอกาสไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองณเมืองที่คุณทำธุรกิจอยู่เพื่อขอพรให้กิจการมีความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองค่ะเตรียมตัวนับเงินและขยายสาขาได้เลยค่ะชาวราศีกุม หก ด้านการถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงหัวข้อที่เฉพาะเจาะจงและเป็นความหวังของใครหลายๆคนนั่นคือการถูกหวยรวยเงินล้านค่ะสำหรับชาวราศีกุมดิฉันต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มีความโดดเด่นในเรื่องนี้อย่างยิ่งยวดจนไม่อาจจะมองข้ามไปได้เลยแค่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลาภธรรมดาแต่มันคือการพลิกดวงชะตาด้วยเงินรางวัลจากสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยเฉพาะ ตามหลักโหราศาสตร์ชั้นสูงการที่ดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งการเสี่ยงโชคทำมุมตรีโกณที่สมบูรณ์แบบกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จพร้อมทั้งส่งกระแสไปยังเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงโชคลาภที่ได้มาอย่างฟลุกๆนั้นท่านอาจารย์ลักษณ์ท่านจะฟันธงทันทีว่ามีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตา มันคือปรากฏการณ์แห่งดวงดาวที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆและเมื่อเกิดขึ้นกับราศีใดราศีนั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญกุศลที่คุณเคยทำมากำลังจะตอบสนองในรูปแบบของตัวเลขมหามงคลข้าให้คุณลองสังเกตสิ่งรอบตัวให้ดีตัวเลขที่ปรากฏในความฝันโดยเฉพาะหากฝันเห็นพญานาคพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้จดจำตัวเลขนั้นไว้ให้แม่นยำเลขทะเบียนรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่หรือเลขที่บ้านที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่เลขเหล่านี้มีพลังงานบางอย่างเชื่อมโยงกับดวงของคุณอยู่ค่ะ ในมุมมองของท่านอาจารย์ช้างท่านมักจะแนะนำเคล็ดลับในการเสริมโอกาสตรงนี้ว่าก่อนวันหวยออกให้ไปทำบุญกับเด็กได้โอกาสหรือทำบุญโลงศพเพื่อเป็นการแก้เคล็ดและเปิดทางให้โชคใหญ่เข้ามาและในวันที่คุณจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลองเลือกซื้อจากคนขายที่มีลักษณะอายุน้อยกว่าหรือคนขายที่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสพลังงานบวกจากพวกเขาจะช่วยเหนี่ยวนำโชคดีมาให้คุณค่ะดิฉันขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้เฮลั่นบ้านได้จับเงินแสนเงินล้านแบบไม่คาดฝันขอให้คุณมีสติและเปิดใจรับโชคที่กำลังจะมาถึงค่ะ เจ็ด ด้านชีวิตโดยรวม เมื่อมองภาพรวมของชีวิตชาวราศีกุมในช่วงนี้ดิฉันสามารถสรุปได้ด้วยคำว่าฟ้าหลังฝนที่สดใสอย่างยิ่งใหญ่ค่ะช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาชาวราศีกุมจำนวนมากต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วงจากดาวเสาร์และดาวราหูเปรียบเสมือนการเดินอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิดมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายทางมีทั้งความเหนื่อยล้าความผิดหวังและความกดดันแต่บัดนี้ดิฉันขอบอกว่าคุณได้เดินมาถึงปากอุโมงค์แล้วค่ะ การโคจรของหมู่ดาวสำคัญโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้ามาให้คุณอย่างเต็มที่นั้นเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งมันจะช่วยปัดเป่าความทุกข์ความมืดมนและพลังงานลบต่างๆให้จางหายไปชีวิตของคุณจะเริ่มต้นบทใหม่ที่ดีกว่าเดิมในทุกๆด้าน ในมุมของท่านอาจารย์ลักษณ์นี่คือการปฏิวัติวงโคจรชีวิตอย่างแท้จริงค่าชีวิตของคุณจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจากที่เคยมีแต่คนจ้องทำร้ายก็จะกลายเป็นมีแต่คนรักใคร่เมตตาจากที่เคยรู้สึกสิ้นหวังก็จะกลับมามีพลังใจและมองเห็นเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนขึ้นคุณจะรู้สึกเบาสบายเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกและมีความสุขกับชีวิตในแต่ละวันมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน ท่านอาจารย์ช้างมักจะแนะนำในช่วงเปลี่ยนผ่านดวงชะตาครั้งสำคัญนี้ว่าให้ชาวราศีกุมหาโอกาสไปทำบุญใหญ่เช่นการร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือบวชพระเณรเพื่อเป็นการส่งท้ายเคราะห์เก่าและเปิดรับดวงใหม่ที่ดีกว่าและที่สำคัญคือการดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเพราะเมื่อดวงดีขึ้นแล้วร่างกายก็ต้องพร้อมที่จะรองรับความสำเร็จและความสุขที่จะเข้ามาด้วยค่ะขอให้คุณจงใช้ชีวิตบทใหม่นี้อย่างมีความสุขและมีสติชาวราศีกุมผู้โชคดีทุกท่านค่ะ แปด ด้านการเสี่ยงโชคชะตา สุดท้ายนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชาวราศีกุมโดยธรรมชาติเพราะคุณเป็นนักคิดนักปฏิวัติและไม่กลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วและดิฉันขอบอกเลยว่าในช่วงเวลานี้ดวงดาวกำลังเข้าข้างการตัดสินใจที่กล้าหาญของคุณค่ะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความกล้าหาญกำลังทำมุมส่งเสริมกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จนั่นหมายความว่าการเสี่ยงของคุณในช่วงนี้มีโอกาสที่จะรุ่งมากกว่าร่วงค่าการเสี่ยงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพนันขันต่อเพียงอย่างเดียวแต่หมายรวมถึงการกล้าที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตด้วย ท่านอาจารย์ลักษณ์มักจะฟันธงในจังหวะดาวแบบนี้ว่า กล้าได้กล้าเสีย แต่ดวงนี้มีแต่ได้หากคุณกำลังลังเลว่าจะลาออกจากงานประจำมาเปิดธุรกิจของตัวเองดีไหมจงกล้าที่จะทำค่ะหากคุณกำลังชั่งใจว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงแต่ให้ผลตอบแทนดีนี่คือจังหวะที่ควรจะลองดูค่ะหรือแม้กระทั่งการกล้าที่จะย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย ดวงดาวก็กำลังสนับสนุนการตัดสินใจของคุณอยู่ อย่างไรก็ตามตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ช้างการเสี่ยงทุกครั้งต้องมาพร้อมกับสติและข้อมูลค่ะท่านแนะนำว่าก่อนจะตัดสินใจเสี่ยงทำอะไรลงไปให้ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านเสียก่อนปรึกษาผู้รู้และที่สำคัญคือให้ฟังสัญชาตญาณของตัวเองให้ดีเพราะในช่วงนี้ลางสังหรณ์ของชาวราศีกุมจะแม่นยำเป็นพิเศษหากรู้สึกว่าใช่ก็ให้ลุยเลยแต่ถ้าในใจรู้สึกตะขิดตะขวงก็ควรจะชะลอเอาไว้ก่อนเคล็ดลับเสริมดวงคือการไปไหว้ขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญเพื่อขอพลังใจและความเด็ดเดี่ยวในการต่อ ตัดสินใจค่ะขอให้คุณจงกล้าหาญที่จะคว้าโอกาสที่เข้ามาแล้วคุณจะพบว่าโชคชะตานั้นเข้าข้างคุณอย่างแท้จริงค่ะ สุดท้ายนี้ขอพลังแห่งดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีกุมส่องแสงเย็นอันอ่อนโยนปกป้องและอบอุ้มชาวราศีกรกฎทุกท่านขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสงบสุขและความมั่นคงเสมือนคลื่นทะเลที่โอบล้อมชายฝั่งอย่างไม่รู้จบขอให้หัวใจของคุณอ่อนโยนแต่แข็งแกร่งสามารถก้าวผ่านทุกความท้าทายด้วยสติและความมั่นใจและทุกย่างก้าวที่เดินไปข้างหน้าล้วนเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ในด้านการงานขอให้เส้นทางที่คุณเลือกเดินเปล่งประกายด้วยความก้าวหน้าผู้ใหญ่เห็นคุณค่าเจ้านายให้โอกาสเพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือและสนับสนุนผลงานของคุณขอให้ทุกสิ่งที่คุณทำเป็นที่ยอมรับและสร้างชื่อเสียงให้คุณได้ชื่นใจการเงินก็ขอให้มั่งคั่งมั่นคงเงินทองหมุนเวียนเข้ามาไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานประจำการค้าขายหรือแม้แต่โชคลาภที่มาอย่าง ไม่คาดคิดขอให้คุณมีความสามารถในการจัดการทรัพย์สินอย่างรอบคอบจนสามารถสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวและคนที่คุณรัก